ส่วนอันนี้คืออะไรคะเนี่ยอันนี้คืออะไร
โยเกิร์ตนี่คือโยเกิร์ตนะฮะนี่
ว้าว โยเกิร์ต
เปรี้ยว
อะไร
ไอจริง feel เหมือนกินน้ำเปล่าแล้วก็มีแบบว่ารสผักจางๆ
แก้ปัญหาท้องผูกขับถ่ายคล่องมากขึ้นและที่สำคัญเลยเด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่รายการอะไรคะ
NIA Awesome Box ในช่อง NIA Channel
ถูกต้อง แล้ววันนี้อยู่กับไอวี่นะคะแล้วก็นี่เลย
น้องอีฟนะฮะ
โอ้โหทำไมชื่อน่ารักจังเลยอ่ะ
ฉันเป็นเด็กแบ๊วๆใสๆ
หุยเยอะมากเลยทีมงานอันนี้คืออะไรคะต่างๆ
อันนี้จะเป็นมะขาม
เลยมะขามอ๋อเป็นมะขามส่วนอันนี้คืออะไรคะเนี่ยอันนี้คืออะไร
โยเกิร์ตนี่คือโยเกิร์ตนะฮะนี่
ว้าว
อันนี้นะก็จะมีโยเกิร์ตกล้วยกาแฟส้มแล้วก็
อ๋อเคอร์ฟิว
ใช่
คอร์ฟิวอ๋อ
อะไรนะ
ถูกปะคอร์ฟิวปะ
คลอโรฟิล
คอร์ฟิลอ๋อ
ใช่และในนี้มีอะไร
ในนี้มีอะไรอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ก่อนเราจะเปิดเราต้องทำอะไรก่อนครับทีมงาน
Mission วันนี้จะแข่งขันเล่นเกมตอบผลิตภัณฑ์ที่ช่วยขับถ่าย ถ้าใครตอบช้ากว่า 3 วิคนนั้นต้องถูกลงโทษ ดูซิว่างานนี้ใคร skill ปากและไหวพริบดีกว่ากัน ไปดูเลย
จริงเหรอต้องเล่นเกมนี้ด้วยเหรอแล้วฉันจะทายได้ไหมฉันยิ่งเป็นคนช้าๆอยู่ด้วยนะ
ใช่ น่าจะได้เดี๋ยวเรามาลองดูว่าสมองใครเนี่ยจะไวกว่ากันมาเรามาปล่อยชุบกันดีกว่ามา
ได้เลย ซูซูซุปซูซูซุปชนะ ถอดของเมื่อกี้ค่ะเมื่ออ่อนใจค่ะ
โอเคโอเคเธอชนะก็ได้
โอเคยกเกิบ
เปรี้ยว
อะไร และอะไรของเธอเปรี้ยว งงมากเขาบอกว่าของที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายออกมามะละกอ
เงาะ
กล้วย
ส้ม
มะขาม
มะยม
โยเกิร์ต
ผัก
น้ำส้ม
ใส่ชู
ใส่จูกินได้หรอกาแฟ ใส่จูกินไม่ได้
เอาฉันแพ้เหรอ
เธอ
ฉันแพ้ก็ได้อ่ะเธอสั่งมาให้ฉันกินอะไร ไม่ แต่นี่ว่านี่ก็เป็น feel ของที่แบบช่วยเราย่อยเหมือนกันนะ
ถูกมันทาหน้าได้ด้วยนะ อร่อยปะมาดม หิวข้าวเหรอ หันมาก่อนไหมอะ โอเคต้องบอกเลยนะคะว่าของพวกนี้ทุกอย่างเลยที่มาเนี่ยมันก็จะแบบว่ามันสามารถทำช่วยให้เราของเขาเรียกว่าอะไรอะในเรื่องของการแบบดีท็อกได้ด้วย
เป็นการแบบว่าช่วยเราขับถ่าย
ประเด็นคือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ตั้งอยู่ตรงนี้อย่างเช่นกล้วยหรือเป็นกาแฟหรือน้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งกินเข้าไปมันก็ไม่ได้ช่วยแบบเราดีท็อกหรือขับถ่ายออกหมดทุกอย่างนู่นนี่นั่นใช่ปะจริงๆแล้วว่าตัวช่วยที่ดีของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้ค่ะแต่มันอยู่ที่นี่
อ่า อ่า อืมอืม อืม
นี่เลยขวดสีน้ำเงินนี้เอา
<laughs> มันอยู่ในนี้
มันอยู่ในกล่อง NIA สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติตาดาดาดา
หรือว่า NIA Awesome Box
อย่าไปชูดิ ตัวนี้นะคะคือต้องบอกเลยว่าเป็นนวัตกรรมพรีไบโอติกผงผักฮารุนะ
ฮารุนะ
ต้องบอกเลยว่าตัวนี้คือมันช่วยในเรื่องของแก้ปัญหาท้องผูกก็ได้ด้วยใครที่อึยากอะไรอย่างเงี้ยสามารถทานตัวนี้แล้วคือทานได้เลยถูกต้อง
ใช่ บอกเลยว่าเข้าไปปรับสมดุลในลำไส้ต่างๆนานาเพราะว่ามีพรีไบโอติกที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์มีการขับถ่ายที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยแข็งแรงและท่ออึของเราเนี่ย
ถูกต้อง จริง
มีความแข็งแรง
ที่สำคัญคือตัวนี้นะคะข้างในกล่องของเขาเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวลองแกะให้ดูหน่อย
นี่ นี่ก็จะเป็นผงแบบนี้เลยนี่ให้เรามาสองซอง
จริง หน้าตาของพรีไบโอติกนะคะในตัวที่เป็นซองเนี่ยก็หน้าตาแบบนี้เลยนะ
ใช่
เด็กตั้งแต่6 เดือนขึ้นไปเนี่ยสามารถทานได้เลยและที่สำคัญเนี่ยไม่มีสารเคมีเจือปนใดๆทั้งสิ้นจะบอกเลยว่าผลวิจัยของเขาเนี่ย
ขึ้นไปอ่ะ ใช่
98.4% เลยของการวิจัยมาแล้วคือสามารถทานได้ดีเลยมากจะบอกเลยนะคะว่าตัวพรีไบโอติกของเราเนี่ยเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ซึ่งในร่างกายของเราเนี่ยมีจุลินทรีย์มากพออยู่แล้วแต่คือเขาเข้าไปช่วยกันแบบว่าปรับสมดุลทำให้แบบจุลินทรีย์ย่อยอาหารได้เร็วมากขึ้นทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยแข็งแรงและที่สำคัญคือแก้ปัญหาในเรื่องของการปวดบิดได้ดีมากขึ้นขับถ่ายนี่คือดีดีที่สุดแล้ว
อืม ใช่ ดีเลย เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาทานกันดูเพราะว่าเขาบอกว่าผสมกับอะไรเนี่ยก็ทานได้
จริง ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะกับน้ำดูว่าถ้าผสมกับน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนี่รู้สึกว่าน่าจะละลายเร็วหรือเปล่า
แล้วก็ข้าวด้วย
เดี๋ยวลองข้าวด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวเราลองชิมไปพร้อมๆกัน
ใช่
ที่เราผสมไปแล้วนะครับน้ำเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเขาอุดมไปด้วยสารธัญพืชต่างๆนานาเอามายัดไว้ในซองนี้
อ่ะและที่สำคัญคือวันนี้เราไม่ได้มีแค่น้ำดื่มนะคะเราจะผสมลงไปในที่นี่ด้วย
ใช
นี่เลยข้าวมันไก่ซึ่งเราผสมแล้วอันนี้เธอจะให้ฉันชิมข้าวใช่ไหมแล้วเธอจะกินน้ำเนาะ
่ เราลองชิมมาเลยเดี๋ยวชิมเลยชิมเลย ใช่
ฉันขอตักอันนี้นะเอาไม่พร้อมกันเหรอ
โอเค
มาหนึ่งสองอย่าเพิ่งดิ <laughs> งงมาก
อยากกินละ
นี่นะคะนี่คือข้าวมันไก่ของเรานะคะใช่และนี่คือน้ำที่เราชงไปเมื่อกี้คือจะบอกว่ามันดีมากเนาะมาแล้วคือข้าวมันไก่เนี้ยเราผสมคือมันต้องคลุกให้มันดีกว่านี้นิดนึงหนึ่งสองสาม
ไอจริง feel เหมือนกินน้ำเปล่าแล้วก็มีแบบว่ารสผักจางๆซึ่ง
ไอจริงอันนี้คือ feel เหมือนกินข้าวมันไก่ คือจะบอกว่า ผสมมาทุกคนถ้าผสมกับในข้าวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ต้องใส่แบบนิดๆน้อยๆนะคะเพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราแบบสากปากได้แล้วคือมันจะเป็นแบบคือมันจะไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นถ้าใส่ข้าว
ไอจริงใส่ ใช่ ถ้าอยากเยอะอะคลุกๆเอาหน่อยให้มันแบบเข้ากันให้มันละลายไปกับข้าว
ใส่แบบพอดีแล้วคลุกให้เข้ากันกับข้าวคือมันจะอร่อยมากแต่คือมันจะมี texture แบบนิดๆหน่อยๆที่แบบเราเคี้ยวไปแล้วมันจะแบบว่า
แต่ฉันว่าถ้าเอาไปใส่ในพวกน้ำซุปน้ำแกงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเลิศ
ยุบยับ และที่สำคัญคือการคิดค้นในครั้งนี้ของเราเนี่ยที่เราได้เป็นผงผักฮารุนะขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาระยะเวลาทั้งหมด4 ปีนะคะทุกคน
ผงผักฮารุนะนะครับได้รับรางวัล1ใน 20 สุดยอดนวัตกรรมแห่งประเทศไทยและที่สำคัญนะครับผ่านอย.
นะคะสนับสนุนโดยนะคะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติของเรานั่นเองตัวนี้คือเลิศเนาะนะคะ
ใช่ แล้วก็สำหรับคนนะครับที่สนใจเนี่ยสามารถหาซื้อให้ลูกหลานหรือว่าซื้อไปรับทานเองได้ที่
ถูกต้องด้านล่างนี้เลยนะคะคือตรงนี้เราไม่สามารถพูดหมดเพราะว่าเยอะมากใครอยากซื้ออะไรก็คือซื้อได้เลยไม่อยู่ตรงนี้เลยเบอร์
อุ้ยเต็มไปหมดเลยขวางเวอร์
อยู่ตรงนี้ด้วยและอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะที่ชื่อก็อยู่ตรงนี้ด้วยนี่อยู่ตรงนี้ด้วยอยู่ตรงนี้
ก็สำหรับคนนะครับที่อยากรับชมพวกเราสองคนเนี่ยก็สามารถติดตามชมได้ในช่อง
ค่ะ
NIA Channel ในรายการ
ใช่
NIA Awesome Box
ถูกต้องนะคะ on air ทุกวันเวลานะคะ 6 โมงเย็นทุกวันศุกร์นะคะ
ก็สามารถติดตามนวัตกรรมต่างๆนานาที่มันสุดยอดในประเทศไทยได้เลย
สุดยอดถูกต้องและที่สำคัญคือครั้งหน้าเนี่ยเราจะมีอะไรที่แบบแปลกใหม่หรือว่าสินค้าอะไรใหม่ๆเนี่ยที่มาแนะนำอ่ะก็อย่าลืมติดตามด้วยและที่สำคัญคืออย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราสองคนแล้วก็รายการนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกด
แล้วก็กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งกริ๊งกิ้ง
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย